อันนี้นะคะเป็นบ้าน smart home ค่ะอาจารย์เห็นสไลด์ไหมคะ
ครับเห็นแล้วครับ
อันนี้ก็จะมานำเสนอ ราคาค่ะของอุปกรณ์ทั้งหมด ราคาของอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็รวมค่าบริการการติดตั้งอยู่ที่137,700 บาทค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นตาราง คำนวณโหลดต่างๆค่ะ เพื่อจะเอาไป ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ค่ะอาจารย์ คำนวณทั้งหมดนะคะ คือ 6,193 วัตต์ต่อวันค่ะ คิดเป็นการใช้งาน 24 ชั่วโมงนะคะอาจารย์
ครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราไปใช้เป็นระบบ off grid นะครับ ก็คือเป็นใช้เป็นระบบแบตเตอรี่นะครับ อุปกรณ์ที่มีครับอินเวอร์เตอร์ขนาด 10 กิโลวัตต์ครับ ราคา 60,000 68,000นะครับ แล้วก็แผง โมโนขนาด 410 วัตต์นะครับ ทั้งหมด 16 แผงครับ ราคาก็ประมาณ 64,800 บาทครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ติดตั้ง rooftop นะครับ คือเป็นพวกขายึด เป็นราวจับพวกน็อตอะไรต่างๆครับ รวมเป็นประมาณ 7,150 บาทครับ แล้วก็เป็นตู้ combine นะครับ คือเป็นตู้พวก AC DC breaker ต่างๆ ครับ ตรงนี้ขายเป็นยกเซตก็หมดทั้งหมดเป็น 6,900 บาทครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 200 แอมป์นะครับ ขนาด 10 ลูกนะครับ ราคาทั้งหมด 145,000 บาทครับ รวมค่าอุปกรณ์ก็ 292,568 บาทครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะครับ อันนี้ ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ รวมค่าใช้จ่ายรวมการติดตั้งก็ทั้งหมด 490,268 บาทครับ อันนี้
อืม
อ้างอิงมาจากไอ
อันนี้
เป็นที่วิศวกรที่เขาเป็น รับจ้างรีวิวพวกค่าติดตั้งครับ พวกคิดคำนวณการแผงครับ ตัวนี้
ครับ
แล้วก็คำนวณค่า
อันนี้
ไอ การบริการการติดตั้ง smart home นะครับ อ้างอิงมาจาก ของ SCG ของ Smart Home ครับ
ครับ
ครับ จบการเสนอ
อันนี้คือถือว่าเนื้องานเราครบอันนี้ยังอ่ะ100%ยังอ่ะ
ครบแล้วนะครับ
โอเค ก็
ที่
พูดเหมือนตอนแรกๆอ่ะก็คือ มีเวลาเหลือก็ทบทวนหน่อยเนอะ
ครับ
เผื่อเจอตรงไหนตกหล่นโอเคครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
อนุญาตแชร์ต่อนะครับ
ครับผม
ครับกลุ่มผลก็เป็นการประมาณราคารถออฟโรดนะครับ ก็จากครั้งที่แล้วที่เป็นการกำหนดขอบเขต ในส่วนของการประมาณราคานะครับผมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ เป็นส่วน electric กับ mechanic นะครับ electric เนี่ยจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ระบบไฟนะครับ ส่วน mechanic เนี่ย จะเกี่ยวข้องกับพวกการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับ ส่วน electric เนี่ยจะผ่านการชาร์จนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ High Voltage System นะครับ High Voltage เนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานของรถทั้งคันเลยครับ มีแบตเตอรี่โวลต์สูงนะครับ ส่วนที่ไฟแรงดันสูงรับผิดชอบเป็นหลักเนี่ยจะเป็นส่วนของ Power Train นะครับ ส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนที่ขับเคลื่อนรถครับ พวกมอเตอร์แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้อง อีกส่วนเนี่ยจะเป็น Low Voltage System นะครับ ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับ ให้กับระบบ cooling ระบบเบรกแล้วก็พวกระบบไฟต่างๆนะครับ ส่วนของ mechanic เนี่ย จะแบ่งเป็น frame นะครับ แล้วก็ ระบบการสะเทือนนะครับ แล้วก็พวก ชิ้นส่วนการบังคับทิศทางแล้วก็ระบบส่งกำลังนะครับ เริ่มที่Power Train นะครับ ลักษณะของวงจรเนี่ยจะเป็น ระบบไฟแรงดันสูงประมาณนี้นะครับ
อืม
ไฟ สักครู่นะครับ
ครับ
ไฟฟ้า DC เนี่ยจะถูกจ่ายจากแบตเตอรี่นะครับ ไปที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ตัว อินเวอร์เตอร์เนี่ยจะทำหน้าที่แปลงไฟ DC เป็น AC 3 เฟสนะครับ ไปให้มอเตอร์ ก็จะผ่าน connector ครับ ทั้งขาไปขากลับครับ แล้วก็มีฟิวส์แรงดันสูงเนี่ยคอยตัดไฟเมื่อกระแสไฟเกินครับ ทีนี้อินเวอร์เตอร์เนี่ย มันจะ ควบคุมความเร็วเองไม่ได้นะครับ เลยต้องใช้ BCU ครับ BCU เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นเหมือนกล่อง ECU ในรถยนต์สันดาป ก็ควบคุมด้วยคันเร่งไฟฟ้าครับ ส่วนนี้เนี่ยจะใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ เริ่มต้นที่ มอเตอร์นะครับ ลักษณะการใช้งานของมอเตอร์เนี่ย ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนะครับ เลยเลือกสเปคเป็น torque 500 นิวตันเมตรนะครับ power เนี่ย 75 วัตต์ 75 กิโลวัตต์ ถ้าแปลงเป็นแรงม้าเนี่ยก็ประมาณ อยู่ที่ 100.58 แรงม้านะครับ แรงดันไฟ 280 โวลต์นะครับ มอเตอร์กับอินเวอร์เตอร์ชุดนี้เนี่ยราคารวมอยู่ที่ 134,600 บาทนะครับ เท่าที่พวกผมดูมานะครับ มอเตอร์เนี่ยจะ ราคาตามสเปคเลย ถ้าเกิด ม้าสูง torque สูงเนี่ยครับ แล้วใช้ไฟโวลต์ต่ำๆเนี่ยอันนั้นจะแพงมาก บางตัวเนี่ยแบบ900,000ก็มี แล้วก็ contactor 2ตัวนะครับ 20,000 กว่าบาท แรงดันสูงนะครับ แล้วก็ขาจับฟิวส์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ เลือกเป็นของเทสลานะครับ มีราคาให้เลือกหลายเว็บเหมือนกัน อันนี้เป็นของมือหนึ่งนะครับหนึ่งโมดูลเนี่ยจะมีแรงดันไฟอยู่ที่ ตรงนี้ครับ 22.8 โวลต์ครับ มอเตอร์เนี่ยต้องการ 280 โวลต์ใช่ไหมครับ เลยใช้ทั้งหมด 13 โมดูลครับ เอามาต่ออนุกรมกัน ก็จะได้ไฟ 296.4 โวลต์ครับ อันนี้เป็นราคารวม 600,000 กว่าบาท รวม 13 ก้อนเลย เป็นส่วนที่แพงที่สุดนะครับ แล้วก็จะใช้ busbar นะครับ 12 ชิ้นต่อไฟบวกลบเข้าหากัน ถัดมาก็เป็น VCU นะครับ VCU เนี่ยราคา 17,000 กว่าบาท แล้วก็พวก accessory ที่เกี่ยวข้องกับ VCU เนี่ยอีกหมื่นกว่าบาทครับ รวมแล้ว power train เนี่ยจะเป็นเงินทั้งหมด 824,260 บาทนะครับ ถัดไปนะครับเป็น low voltage system นะครับ อุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็น converter นะครับ แปลงไฟ DC แปลงไฟ DC แรงดันสูงนะครับ ให้เหลือไฟ 12 โวลต์ครับ เข้ากับแบตเตอรี่ แล้วก็ต่อกับฟิวส์2กล่องนะครับ กล่องหนึ่งเนี่ยจะไปต่อกับตัว circuit breaker ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกรีเลย์นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ที่ต่อย่อยไปอีก ต่อใช้ไฟต่างๆนะครับ ส่วนต่างๆ converter นะครับ อันนี้เป็นแปลงแรงดันสูงในช่วง 250 ถึง 750 โวลต์ DC เป็น 12 โวลต์ ราคา 20,000 กว่าบาทนะครับ ก็แบตเตอรี่ 12 โวลต์ fuse box ที่เป็น 12 circuit นะครับ 2 กล่อง แล้วก็เบรก circuit breaker นะครับ แล้วก็รีเลย์ 6 ตัว busbar 2 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นสายไฟครับเบอร์ 20 เนี่ยจะเบอร์ 20 เนี่ยเขาจะขายเป็น 30 เมตรนะครับ 450 บาท แต่เบอร์อื่นเนี่ยเขาจะแบ่งขายเป็นเมตรนะครับ รวมแล้วของ low voltage system นะครับ ก็อยู่ที่ 28,064 บาทก็ขออนุญาตประมาณนี้ก่อนครับ ก็เดี๋ยวก็ได้สรุปราคาไว้ใน Excel นะครับ
อันนี้จะล้านหนึ่งแล้วนะเนี่ย
ใช่ครับ
เออได้ถ้าเทียบกับเพื่อนอีกคนนึงอ่ะอันเนี้ยเราได้ลองดูเรื่องวิ่งได้กี่กิโลใช้เวลาชาร์จเท่าไหร่นี่ไหม
อันนี้ยังไม่ได้คำนวณดูเลยครับ
เหรอเออจะบอกว่าไม่งั้นลองดูแบบนี้ก็ได้นะของเพื่อนอ่ะก็จะเป็นเหมือนว่า เหมือนเป็นทาง เขาเรียกอะไรนะฝั่งราคาต่ำอ่ะเออของคุณอาจจะไปแบบฝั่ง high-end อะไรเงี้ย ไม่รู้พอได้ไหมคืออย่างเพื่อนก็จะเล็งว่า เลือกขนาดรุ่นรถมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็อาจจะติดตั้งแบตเตอรี่ได้แค่ เท่านั้นเท่านี้ก็เลยวิ่งได้35โลอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ครับ
สมมุติของคุณนี่ไปแบบอีกทางหนึ่งเลยได้ไหมไปแบบ สุดๆเลยอะไปแบบ high-end เลยอะแบบออกมาเนียบเลยแม่งจะออกมาสักกี่ล้านว่าอะไรเงี้ย ไม่รู้พอเข้าใจป่าวะ
ได้ครับเพราะอันนี้มันก็สเปคมันค่อนข้างสูงเหมือนกันครับเพราะว่า
เออนั่นเด็กนั่นเด็ก
มันก็ 500นิวตันเมตร
เออผมมองว่าของคุณ
ใช่
มันจะออกไปทาง high-end เนี่ยลองดูก็ได้แบบไปให้แบบเจ๋งๆเลยแล้วลองดูดิว่า option กลางๆแบบเพื่อนหรือว่า option สูงๆแบบคุณนี่ราคามันจะออกมาต่างกันเท่าไหร่วะ อ่ะได้ได้รับทราบ
ได้ครับ
อันนี้ยังขาดอะไรอีกนะครับ
ก็ ก็ เท่าที่ดูเนี่ยยังรู้สึกว่าพวก อื่นๆเนี่ยพวกเบรกเนี่ยอาจจะยังขาดบ้างบางส่วน
ครับ
ไม่มั่นใจเหมือนกันครับเรายังไม่ได้ทำสไลด์ไว้ แต่ก็หาราคามาไว้แล้วแต่ส่วนที่ยังขาดอยู่อะขาดราคาอยู่ก็จะเป็นพวกsuspension
อ่าอ่าอ่า ครับ
เนี่ยครับพวกระบบช่วงล่างแล้วก็ พวกบังคับทิศทางการเลี้ยวเหลือแค่สองอย่าง
ครับ
แล้วก็จะอื่นๆย่อยๆอีกนิดนึงครับ
ครับ ได้ครับ
ครับประมาณนี้ครับ
ครับได้ครับ เชิญคุณต่อไป
ครับผมขออนุญาตครับ เห็นยังครับอาจารย์
ครับเห็นแล้วครับ
เป็นการประมาณราคาลงจอดรถครับ ก็จะมีเพื่อนชื่อเมธิตาครับ ผมอโลคาครับ ในงานปรับพื้นที่นะครับ ก็จะมีเริ่มต้นด้วยการตัดต้นชมพู่ครับ1ต้น แล้วก็มีค่าเก็บขนไม้ไปทิ้งครับ แล้วก็มีขุดตอต้นชมพู่ไปทิ้งด้วย แล้วก็ค่าเก็บ ขนไม้ไปตัดทิ้ง งานปรับหน้าดินนะครับ พื้นที่ก็จะมีขนาด 12 เมตรคูณ 5.4 เมตรครับ ก็จะเริ่มถมดินนะครับ แล้วก็ที่ความหนาดิน 0.05 เมตร จะได้จำนวนดินที่ได้มา แล้วก็เพิ่มการบดอัดเข้าไป คิดมาได้ราคา 1,272 บาทครับ งานโครงสร้างฐานรากนะครับ ส่วนแรกงานไม้แบบครับ ขนาด ของพื้นที่ คำนวณมาก็จะ ได้ 5.145 ตารางเมตรครับ ตารางเมตรละ 600 บาท รวมงานไม้คิดเป็น 3,219 บาทครับ ตะปูนะครับ ดูตามอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าใช้ที่ตาราง 1 ตารางเมตร ใช้ตะปูประมาณ 0.25 กิโลกรัมครับ ไม้แบบใช้ 5.145 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นใช้ 1.2 กิโลกรัม ง่ายต่อการซื้อเลือกใช้ 2 กิโลกรัมครับ กิโลกรัมละ 50 บาท เพราะฉะนั้นเสียค่าตะปู 100 บาทครับ เหล็กเสริมฐานนะครับ ก็จะเลือกใช้เป็นเหล็กเส้นกลมขนาด 6 มิลลิเมตรครับ ระยะหุ้มคอนกรีต 0.05 เมตร ระยะงอปลาย 0.12 เมตรครับ ตรงนี้ยังคำนวณไม่เสร็จครับ แล้วก็จะมีดูในส่วนของลวดผูกเหล็กด้วยครับ ในส่วนของค่าแรง แล้วต่อมาก็จะเป็นงานพื้นที่เสริมคอนกรีตครับ พื้นที่ที่ต้องเทคอนกรีตนะครับ 64.8 ตารางเมตร หนา 4 นิ้ว เพราะฉะนั้นได้ปริมาตร 6.52 ลูกบาศก์เมตรครับ ใช้อัตราส่วน 1 ต่อ 3 ต่อ 5 จะได้ตามนี้ครับ ก็จะใช้ จำนวนปูนซีเมนต์ที่เผื่อแล้วได้ 5 ถุงครับ จำนวนทรายหยาบใช้ 0.5 ลูกบาศก์เมตร จำนวนหิน ใช้ทั้งหมด 1 ลูกบาศก์เมตรครับ ราคาก็จะเลือกใช้เป็นปูนซีเมนต์ประเภท 1 ครับ ปูนช้างแดง 50 กิโลกรัม 5 ถุง 120 บาทได้ 600 บาทครับ ทรายหยาบ 450 บาทต่อลูกบาศก์เมตร ได้ 230 บาทครับ หินเลือกใช้เป็นหินเบอร์ 1 ครับ ราคาอยู่ที่ 500 บาทต่อลูกบาศก์เมตร ก็ 500 บาทครับ เลือกใช้เป็นการผสมคอนกรีตโดยใช้เครื่องนะครับ ก็จะใช้ คนงานทั้งหมด 5 คนครับ มีคนงานคนผสมหน้าเครื่อง คนหมุนพวงมาลัย คนตัดคอนกรีตหน้าโม่แล้วก็ช่างปูน 2 คนครับ เพราะว่า จะให้งานเสร็จภายในวันเดียวครับ งานเทพื้นก็จะใช้พื้นที่ทั้งหมด 6.52 ลูกบาศก์เมตรครับ ลูกบาศก์เมตรละ 260.736 บาท หรือ 64.8 ตารางเมตรครับ ก็จะได้ 26.23 บาทต่อตารางเมตร ซึ่งผมไปดู reference มาครับ ที่เขาคิดกันก็จะเป็นพื้นที่ที่น้อยกว่า 100 ตารางเมตรเขาจะคิดค่าแรงที่ 150 บาทต่อตารางเมตร ซึ่งต่างกันเยอะมากครับ แต่ว่าถ้าเกิด เกิน 500 ตารางเมตรขึ้นไปก็จะเป็น 60 ต่อ 80 บาทต่อตารางเมตรครับ อันนี้ก็เป็น reference งานพื้นคอนกรีต ที่ผมดูมานะครับ ในพันทิปที่เขาประกาศไว้ของผู้รับเหมาในปี 2560 ครับ งานเทพื้นที่ขนาดใกล้เคียงนะครับ ของผมประมาณ 60 ตารางเมตร อันนี้ 52 ตารางเมตร งานนี้ก็จะใช้ประมาณที่ 20,000 ถึง 24,000 บาทครับ โดยเขาคิดที่อัตราประมาณ 430 บาทต่อตารางเมตรครับ ต่อไปก็จะเป็นของเพื่อนคนพูดนะครับ เป็นงานโครงสร้างและเสาและหลังคาครับ
งานโครงสร้างเสาและหลังคานะคะ จะมี อีกไปอีกไปอีก จะมีส่วนที่ต้องหาคือส่วนขนาดของหลังคาเพื่อหาจำนวนแผ่นที่ต้องใช้นะคะคำนวณทั้งหมด10แผ่นในราคา 4,400 บาท ต่อไป ต่อต่อ แล้วก็ใช้เสา เป็น เหล็กกล่องนะคะ หลายขนาดก็คือ มีเสาตั้ง3เสา จะใช้ประมาณ 1,820 บาท แล้วก็มีเสาคาน สองเสา 3,200 บาท แล้วก็มีเสาคานอีก2แบบก็คือ มี18ท่อนกับ10ท่อนใช้ทั้งหมด 8,200 กับ 8,000 บาทค่ะ ต่อต่อ ตอนนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ยัง ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
อันนี้ยังเหลืออะไรเอ่ย
แล้วก็ของผมนี่ คำนวณพวกค่าแรงทั้งหมดครับ แล้วก็รวมราคาแล้วก็ติดตั้งโซล่าร์ด้วยครับ แล้วก็ ออกแบบว่าจะใช้เท่าไหร่ครับ ดูการใช้ไฟที่บ้านนะครับ
ครับ โอเค อ่ะได้รับทราบ เหมือนจะเหลืออีกกลุ่มใช่ไหมกลุ่มสุดท้ายใช่ปะ
ขออนุญาต share screen ครับ ก็กลุ่มผมทำบ้านน็อกดาวน์นะครับ อาจารย์
ครับ
ก็จะมีงานดินครับที่ทำวัสดุไว้แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ลงค่าแรงครับ แล้วก็เทปูนพื้นบ้านก็จะใช้ เหล็กเส้น 12 มิล ยาว 10 เมตร 30 เส้นครับ ก็ต่อหน่วยมันเส้นละ 230 บาท ก็ประมาณรวมแล้วมัน 6,915 บาทครับ ลวดผูกเหล็กใช้ 45 เมตรนะครับ ก็มันเป็นราคาที่รวมมาแล้วครับ มัน 120 บาท แล้วก็บ้านผมจะเอาบ้านที่เป็นสำเร็จรูปมาลงเลยครับ แล้วก็จะ built-in ภายใน แล้วก็ ส่วนภายในก็เป็นงานที่กำลังจะทำต่อไปครับ แล้วก็ส่วนงานโซลาร์เซลล์ผม ไปดูแบบมาแล้วครับ ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์แบบไฮบริดครับ มีโซลาร์เซลล์8แผง แล้วก็มี charge controller แล้วก็มี battery bank 4ก้อนครับ อันนี้รวมค่าติดตั้งแล้วประมาณ 135,000 บาทครับ ก็ประมาณนี้ครับอาจารย์ แล้วก็ส่วน งานที่เหลือก็จะมีงานไฟ งานน้ำ งานเดินท่อ แล้วก็ตกแต่งภายในครับ
อืม เดี๋ยวนะ บ้านสำเร็จรูปเนี่ย อืม อาจจะต้องแจกแจงหน่อยเว้ย
แจกแจงถึง วัสดุที่อยู่ภายในบ้านใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่คือเหมือนกับให้เห็นภาพหน่อยแล้วก็
ครับ
อาจจะต้องลอง เหมือนกับประมาณราคา คร่าวๆหรือว่าให้ความเห็นหน่อยว่า ไอ้300,000เนี่ยมันโอเคไม่โอเค
อ๋อก็คืออาจารย์จะให้ผมอธิบายว่าแบบ300,000ที่สมมุติว่าผมซื้อมามันสมเหตุสมผลกับที่เราคำนวณเองหรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าครับ
เออถ้าได้ขนาดนั้นน่ะก็ดี
ครับ
เออเดี๋ยวนะก็แปลว่าของคุณยังอยากจะทำตรง ตกแต่งภายในโซล่าและอะไรอีกอันนะเมื่อกี้
โซล่าแล้วก็พวกงานเดินท่อน้ำแล้วก็พวก
อ๋อไฟฟ้าประปา
หลุมบำบัดน้ำเสียอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
อันนั้นยังกำลังจะดำเนินการต่อ
โอเค ได้
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับอันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมครับ อ่าไม่ตอบแปลว่าหมดแล้ว